โอเคมาก็ขอกราบแทบเท้าคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน map Manow Piece นะครับ map โคตรตึงเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเล่นเบื้องต้นนะครับผม แล้วก็จะมาสอนฟาร์ม map นี้นะว่าวิธีการฟาร์มนั้น ฟาร์มยังไงนะผมก็สอนฟาร์มแค่นิดหน่อยนะเพราะผมก็ไม่รู้อะไรเยอะมากนะครับผมในแบบนี้โคตรตึงเลยครับ โอเคครับ การเล่นเบื้องต้นนี่คือทุกคน ตอนที่เราเข้าเกมมาเนี่ย เราก็จะได้ดาบเล่มนี้มานะครับผมดาบคาตานะแมนนะครับผม และให้เรา มาตีมอนตรงนี้ ตีอ่ะตีจนกว่าจะเวลประมาณ เวลสัก100ไม่ก็50ก็ได้ครับสำหรับใครที่ขี้เกียจนะ ก็ตีจนไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะขึ้นว่าให้ตีเวล1 ถึง 2,000ใช่ไหมแต่ว่ามันสามารถรัดเวลได้นะครับผมก็คือพวกมอนพวกเนี้ยมันจะไม่ตีเรานะเราก็ฟาร์มจนกว่าเราจะเวล100หรือ50ก็ได้นะครับผมแล้วพอเราฟาร์มเสร็จนะครับผมให้เรามาที่เกาะนี้นะครับผม มาที่เกาะนี้นะครับผมมาที่เกาะนี้เลยนะ นี่แล้วหันมาตรงนี้ก็เจอกับเซเว่นอีเลเว่นตือดืดนะครับผม ให้เราเดินเข้าไปเอ้ยไม่ใช่ให้เรามาฟาร์มตรงนี้นะครับผม แล้วเราให้มาฟาร์มตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะมีเงินครบ50 ล้านนะครับจนเราฟาร์มตรงนั้นอ่ะจนกว่าจะเงินครบ50 ล้านนะครับพอเรามีเงิน50 ล้านปุ๊บเอ้าตายแล้ว พอเรามีเงิน50 ล้านครับให้เรามาที่หลังตรงนี้ครับที่เกาะแรกเลย เนี่ยก็จะเจอตัวนี้นะให้เรากดคลิกไปเลย50 ล้านบาทแล้วก็จะได้โยรุมะนาวมานะครับผมแต่เกมเนี้ยมันจะมีโยรุสีขาวด้วยนะครับผมแต่ว่าเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยครับคนเนี้ยครับคนนั้นนะครับน่ะโยรุของคนนั้นแต่ว่า ของผมมันหายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับผมรูปเนี้ย โอ้ ดู รูปนี้นะครับผมมันคือโยรุสีขาวนะครับผม โอ้ยก็นั่นแหละนะครับผมก็ถ้าผู้สร้างดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืม ให้ผมใหม่นะครับของผมหายแล้วนะครับโอ้ขึ้นแบบช่องแอดมินแบบใหญ่ๆขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ยขึ้นแบบใหญ่ๆเลยนะแบบโคตรใหญ่เลยแบบ อย่างเงี้ย แบบขอแบบตึงๆนะครับแบบเนี้ย แบบนี้นะครับถ้าใครอยากมาเล่นก็เล่นได้นะครับผมเพราะแบบนี้แบบโคตรตึงนะครับผม สำหรับใครที่กำลังรออัปเดตของวาซาบิพีชอยู่ก็มาเล่นแบบนี้ได้นะครับโคตรตึงเลยครับ วู้ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอ้อเหมือนจะมี YouTube ยูทูบเบอร์นะครับผมถ้าใครอยากได้ก็รอเขาอัปเดตนะครับผมแล้วคุณก็ทำคลิปให้เขาดูนะครับผมแล้วผู้สร้างเขาก็จะทำการให้ดาบโยรุ YouTube ให้กับทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย